ในนามของสังฆจักรแบปติสต์ในประเทศไทย และในนามของมูลนิธิคริสตจักรคณะแบปติสต์ ผมขอส่งความปรารถนาดี และความยินดีมาถึงอาจารย์นพรัตน์ จันชนะ ที่บัดนี้ท่านได้รับการยอมรับจากคริสตจักร สงขลาแบปติสต์ให้ขึ้นมาเป็นศรีบาล โดยที่มีอาจารย์สุเทพนาคถาวรเป็นศรีบาลอาวุโสคอยเป็นพี่เลี้ยงให้ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้นำท่านมาจนถึงบัดนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่ท่านจะขึ้นมาเป็นศรีบาลของคริสตจักร ขณะเดียวกันนั้นก็เป็นความยินดีด้วยที่คณะกรรมการสถาปนาศาสนาจักรแบปติสต์พิจารณาเห็นว่าท่านสมควรที่จะเป็นคนที่เป็นปากเสียง เป็นตัวแทนของแบปติสต์เราในจังหวัดสงขลาในภาคใต้นี้ในฐานะที่เรียกว่าศาสนาจารย์ ขอพระเจ้าอวยพรให้ท่านเป็นศาสนาจารย์ที่ดี ยิ่งเป็นศาสนาจารย์ยิ่งถ่อมตัวลงมากกว่าเดิม ยิ่งเป็นศาสนาจารย์ยิ่งเข้าหาคนทุกเพศทุกวัยทุกระดับได้ดีขึ้นกว่าเดิม ยิ่งเป็นศาสนาจารย์ยิ่งทำให้สามารถเข้าไปหาในชุมชนในหมู่บ้านในอำเภอในจังหวัดและสำแดงความรักของพระคริสต์ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมขอท่านเป็นที่ยอมรับของชุมชน ขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ของสังคมที่ท่านอยู่ให้ท่านเป็นแสงสว่างของพระเจ้า เป็นเกลือ ของพระองค์ให้กับสังคมที่อยู่ที่สงขลาและในภาคใต้ต่อไปขออวยพรให้ท่านจะเป็นทั้งศรีบาลที่ดีและเป็นศาสนาจารย์ที่ยอดเยี่ยมเพื่อจะเป็นพรอย่างมากมายต่อพี่น้องของเราในประเทศไทยต่อไปนี่เป็นความภูมิใจของเราชาวแบปติสต์ทุกๆคนขออวยพรให้รับใช้เกิดผลต่อไปอีกนานแสนนาน